สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังนิยายก่อนนอนนะคะ โดยเอเธอร์ค่ะ วันนี้นะคะเอเธอร์มีนิยายเรื่องใหม่มานำเสนอนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แสงทองจากโคมระย้าใหญ่สะท้อนลงบนพื้นหินอ่อน แขกหลายสิบคนในชุดราตรีและสูทหรู ต่างยิ้มทักทายกัน พลางถือแก้วแชมเปญที่ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ภัทรเดชยืนอยู่กลางห้อง สูทสีดำเรียบหรูผูกไทเนียบ เส้นผมจัดเรียบร้อย หน้าตาคมคายกับรอยยิ้มชวนหยอกแต่ยังดูเย็นชา ทุกสายตาจับจ้องเขาอย่างเป็นธรรมชาติ เขากำลังสนทนากับแขกสำคัญและสื่อมวลชน พลางตอบยิ้มอย่างสุภาพแต่รัดกุม น้ำชาก้าวเข้ามาในห้อง ใส่ชุดเดรสสีครีมเรียบแต่สง่างาม ผมมวยต่ำเผยให้เห็นคอเรียวยาว ดวงตาอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอพยายามก้าวเข้าไปสนทนากับภัทรเดช ภัทรเดช สวัสดีค่ะ น้ำชาเอ่ยเสียงอ่อนหวาน ภัทรเดชหันมามองเพียงเสี้ยววินาที รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่แทนที่จะสนทนาต่อ เขากลับหันไปสนใจแขกคนอื่นทันที น้ำชายืนนิ่ง ความอบอุ่นที่เธอหวังจากรอยยิ้มเขาไม่เกิดขึ้น เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเครื่องประดับในงานนี้ หลังจากงานเลี้ยงจบ น้ำชาตามภัทรเดชมาที่ห้องส่วนตัวของเขา ห้องนี้ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เรียบหรู ผนังสีเข้ม แสงสลัวจากโคมตั้งโต๊ะสะท้อนความหรูหราของห้อง คุณ เราจะคุยกันสักนิดได้ไหมคะ น้ำชาเอ่ยเสียงเบาแต่จริงใจ ภัทรเดชหมุนตัวมองเธอ ตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เย็นชา ตอนนี้ผมต้องจัดการเรื่องงานให้เรียบร้อยก่อน ชื่อเสียงครอบครัวสำคัญกว่าทุกอย่าง น้ำชาเงียบไปครู่หนึ่ง ใจเจ็บปวดแต่พยายามเก็บน้ำตาไว้ ฉันเข้าใจ แต่บางครั้งฉันก็แค่อยากให้คุณสนใจความรู้สึกฉันบ้าง ภัทรเดชเพียงพยักหน้า แต่ไม่รู้เลยว่าความเงียบและความเย็นชาของเขากำลังทำให้น้ำชา เริ่มคิดว่าความรักของเธออาจไม่สำคัญเท่าชื่อเสียงของเขา น้ำชาเดินออกมาที่ระเบียง มองไฟของเมืองที่ทอดยาวไปไกล แสงไฟสะท้อนบนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความคิดถึง ภัทรเดชยืนอยู่ใกล้กัน แต่สายตาเขายังคงมุ่งไปที่เอกสารในมือ ความรู้สึกผิดบางส่วนแวบเข้ามาในใจ แต่หน้าที่และชื่อเสียงของครอบครัวยังคงมีอิทธิพลมากกว่า น้ำชาเงยหน้ามองท้องฟ้า เธอรู้สึกว่าความรักของเธอและความใกล้ชิดที่เธออยากได้กำลังค่อยๆถูกละเลย และนี่คือจุดเริ่มต้นของความห่างเหินที่จะสะสมต่อไป แสงเช้าสาดผ่านหน้าต่างกระจกสูงของสำนักงานครอบครัวภัทรเดช ห้องประชุมกว้าง เต็มไปด้วยแสงธรรมชาติและความเคร่งขรึม ภัทรเดชนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะประชุม สูทสีเทาเข้มและเชิ้ตขาวเรียบเนียน แว่นตาบางๆ เสริมภาพลักษณ์ผู้บริหารมืออาชีพ เขากำลังอธิบายโครงการธุรกิจใหม่ ให้ผู้ใหญ่ในครอบครัวฟัง ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความตั้งใจและรอบคอบ น้ำชาเดินเข้ามาในสำนักงาน ใส่ชุดเดรสเรียบหรูสีอ่อน เธอยิ้มและพยายามดึงความสนใจของเขา คุณภัทรเดช เราได้กินข้าวเช้าด้วยกันไหมคะ ภัทรเดชหันมามองเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะกลับไปสนใจเอกสารและผู้ใหญ่ วันนี้ผมติดประชุมครับ น้ำเสียงสุภาพแต่เย็นชาทำให้น้ำชาเงียบไป เธอเริ่มรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับงานมากกว่าความรัก น้ำชานั่งอยู่ที่คาเฟ่กับเพื่อนสนิท พลอย แสงไฟอ่อนๆ และเพลงเบาๆ คลอเบาๆ ทำให้บรรยากาศอบอุ่น น้ำชา คุณเป็นอะไรไป ดูเศร้าจัง พลอยถามยังเป็นห่วง น้ำชาหลุบตาพูดเสียงเบา ฉันไม่เข้าใจว่าฉันสำคัญกับเขาจริงๆ หรือเปล่า เขาให้ความสำคัญกับงานและชื่อเสียงมากกว่าความรักของเรา พลอยจับมือเธอ อย่าให้ใครละเลยความรู้สึกคุณนะ ความรักก็สำคัญเหมือนกัน น้ำชาพยักหน้า แม้ใจเจ็บปวด แต่เริ่มคิดว่าต้องตั้งมาตรฐานให้ตัวเอง และให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเอง ภัทรเดชยืนอยู่ในสวนส่วนตัว น้ำพุเล็กๆ และเสียงน้ำไหล คลายความตึงเครียดได้เล็กน้อย แต่ใจเขายังคงคิดถึงน้ำชา น้ำชายืนอยู่ระเบียงมองสวน เธอรู้สึกเจ็บปวดและผิดหวัง แต่ก็พยายามเก็บรอยยิ้มไว้ ความรักของเธอถูกละเลยซ้ำๆ เธอเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันไม่ทำให้เธอมีความสุขเท่าที่ควร สายตาของภัทรเดชผ่านไป เห็นน้ำชา แต่เขาไม่กล้าเข้าไปหรือตัดสินใจทำอะไร ความห่างเหินเริ่มสะสม ความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดของทั้งคู่ เตรียมเข้าสู่บททดสอบครั้งต่อไป แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างกระจกลงบนโต๊ะไม้ น้ำชานั่งจิบชาอุ่นๆ มือยังคงกุมแก้วแน่น ความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัว พลอยนั่งตรงข้ามมองน้ำชาอย่างเป็นห่วง น้ำชายังคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหม น้ำชาเงยหน้าช้าๆ น้ำตาไหลรินเล็กน้อย ใช่ ฉันรักภัทรเดชมาก แต่เหมือนเขาไม่เห็นความสำคัญของฉันเลย พลอยจับมือเธอแน่น คุณต้องตั้งมาตรฐานให้ตัวเองนะ อย่าให้ใครละเลยความรู้สึกคุณ ความรักไม่ใช่แค่การอยู่ใกล้กัน แต่ต้องได้รับความใส่ใจด้วย น้ำชานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า เธอเริ่มคิดว่าการยอมให้ความรักของตัวเองถูกละเลย เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น หลังจากคุยกับพลอย น้ำชานั่งเงียบๆมองออกไปที่ถนนด้านนอก แสงแดดส่องลงบนใบหน้า ฉันไม่อยากเป็นคนที่ต้องรอใครตลอดเวลา ฉันก็มีค่าเหมือนกัน เธอคิดในใจ น้ำชาเริ่มวางแผนเรื่องงานอดิเรกและกิจกรรมของตัวเอง เพื่อสร้างความสุขโดยไม่ขึ้นอยู่กับภัทรเดช เธอรู้สึกแข็งแรงขึ้นแม้ใจยังรักเขา ขณะเดียวกันภัทรเดชอยู่ในสำนักงานส่วนตัว ตอบอีเมลและวางแผนธุรกิจอย่างตั้งใจ ใบหน้าเคร่งเครียด เขายังไม่รู้เลยว่า การละเลยความรู้สึกของน้ำชา เริ่มทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเธอห่างออกไป เขาคิดว่าหากทำงานให้ดีที่สุด น้ำชาก็น่าจะเข้าใจ แต่เขายังไม่รู้เลยว่าการไม่สนใจความรู้สึกเล็กๆของน้ำชากำลังสะสมความเจ็บปวดและความเข้าใจผิด
ค่ำคืนหนึ่ง แสงไฟประดับอาคารและทางเดินปูหินส่องประกาย แขกหลายคนในชุดราตรีและสูทเรียบหรู เดินเข้าออกอย่างสุภาพ ภัทรเดชสวมสูทดำเรียบหรูยืนสนทนากับคริส เพื่อนร่วมงานที่ครอบครัวมองว่าสำคัญต่อธุรกิจมากกว่าเขาเอง เสียงหัวเราะและรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าภัทรเดช แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยมารยาท ไม่ใช่ความอบอุ่น น้ำชาเดินเข้ามาในงานด้วยชุดราตรีสีฟ้าอ่อน ผมหมัดต่ำ เธอยิ้มหวังดีและพยายามเข้าไปหาภัทรเดช ภัทรเดช สวัสดีค่ะ ภัทรเดชหันมามองเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหันกลับไปสนทนากับกริส น้ำชารู้สึกเหมือนตัวเองถูกมองข้ามอีกครั้ง ใจเจ็บปวด แต่ยังพยายามเก็บรอยยิ้ม น้ำชายืนอยู่ใกล้โต๊ะเครื่องดื่ม พยายามรอให้ภัทรเดชมาหา แต่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง เพื่อนสนิทพลอยที่มาด้วยกันเอ่ยอย่างเห็นใจ คืนนี้เขาดูเหมือนจะสนใจงานมากกว่าคุณจริงๆนะ น้ำชาเพียงพยักหน้า ความเจ็บปวดเริ่มก่อตัว แต่เธอไม่ทำให้ตัวเองอับอาย เลือกยืนตัวตรงแม้ใจจะสั่น ภัทรเดชยืนคุยกับคริสเรื่องแผนธุรกิจใหม่ หัวเราะตามมารยาท แต่ในใจเขาก็รู้สึกว่าต้องรักษาชื่อเสียงและความสำเร็จให้ครอบครัวเป็นอันดับแรก เขายังไม่รู้เลยว่าการให้ความสำคัญกับกริสมากกว่าน้ำชากำลังสร้างความเจ็บปวดและความห่างเหินที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ น้ำชามองภัทรเดชจากระยะไกล รู้สึกผิดหวังและเจ็บปวด ภัทรเดชมองไปยังโต๊ะน้ำชา แต่ความคิดเรื่องงานและชื่อเสียงครอบครัวทำให้เขาลังเลที่จะเข้าไปหา ความขัดแย้งระหว่างความรักและหน้าที่เริ่มชัดเจน น้ำชาเริ่มสงสัยว่า ความรักของเธอมีค่าแค่ไหน
แสงเช้าอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างสูงในคฤหาสน์ ห้องนั่งเล่นตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรู น้ำชาเดินเข้ามาพร้อมชุดเดรสเรียบหรูสีครีม แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความอึดอัด ภัทรเดชกำลังนั่งจิบกาแฟที่โต๊ะไม้ เขามองเอกสารธุรกิจและตอบอีเมลงานอย่างตั้งใจ คุณเราจะคุยกันสักนิดได้ไหมคะ น้ำชาเอ่ยเสียงเบา ภัทรเดชเพียงพยักหน้า แต่ไม่วางเอกสารลง หรือแสดงท่าทีสนใจความรู้สึกเธอ น้ำชาเริ่มรู้สึกว่า การอยู่ด้วยกันไม่ทำให้เธอมีความสุขเท่าที่ควร น้ำชาเดินออกไปยังสวนส่วนตัว เงียบสงัด มีน้ำพุเล็กๆ และดอกไม้รายล้อม เสียงน้ำไหล คลายความตึงเครียดบางส่วน แต่ไม่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดในใจเธอได้ เธอยืนมองแสงแดดสาดลงบนใบไม้ ฉันเริ่มไม่แน่ใจ ความรักของเรามันยังมีค่าอยู่ไหม หากเขาไม่สนใจความรู้สึกของฉันเลย ภัทรเดชอยู่ในสวนใกล้ๆ แต่ยังคงจดจ่อกับเอกสาร ความรู้สึกผิดบางส่วน แวบเข้ามาในใจ แต่หน้าที่และชื่อเสียงครอบครัวยังมีอิทธิพลมากกว่า ทั้งวัน ภัทรเดชยังคงติดประชุมและจัดการเรื่องงาน น้ำชาพยายามเข้าหา แต่ทุกครั้งที่พยายามใกล้ชิด เขามักตอบกลับอย่างสุภาพแต่ห่างเหิน ความรู้สึกของน้ำชาเริ่มเปลี่ยนจากผิดหวัง เป็นความเจ็บปวดลึกซึ้ง เธอเริ่มรู้สึกว่าในชีวิตคู่ของเธอ ความรักไม่ได้รับความสำคัญเท่าชื่อเสียงและหน้าที่ของเขา ภัทรเดชนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน แสงสลัวจากโคมตั้งโต๊ะสะท้อนบนเอกสารและแล็ปท็อป เขากำลังตอบอีเมลสำคัญ และประชุมออนไลน์กับผู้บริหารต่างชาติ มือถือสั่นหลายครั้ง มีข้อความจากน้ำชาเด้งขึ้น วันนี้เราพบกันสักครู่ได้ไหมคะ เขาอ่านข้อความแล้วพิมพ์ตอบสั้นๆ ติดงานครับ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน เขากดส่งทันทีโดยไม่คิดอะไรมาก เพราะในใจเต็มไปด้วยงานและหน้าที่ น้ำชานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของตัวเอง มือยังคงถือมือถือ ข้อความสั้นๆของภัทรเดชทำให้ใจเธอเจ็บปวด ติดงาน อีกแล้วเหรอ เธอกระซิบเบาๆ น้ำตาเริ่มเอ่อ เพื่อนสนิทพลอยโทรเข้ามาและสังเกตความเศร้าของเธอ เขาอาจไม่ตั้งใจให้คุณเจ็บนะ แต่คุณต้องยืนหยัดให้ตัวเองรู้ว่าคุณสำคัญเหมือนกัน น้ำชาเริ่มคิดว่า เธอไม่สามารถพึ่งพาความรักของเขาได้เพียงอย่างเดียว ภัทรเดชยังคงทำงานต่อ ใบหน้าเคร่งเครียด แต่ไม่รู้เลยว่า การตอบข้อความสั้นๆทำให้น้ำชารู้สึกถูกละเลย เขาเพิ่งตระหนักว่า ความห่างเหินระหว่างเขากับน้ำชาเริ่มลึกขึ้น แต่ยังไม่เข้าใจเต็มที่ว่า การละเลยเล็กๆ น้อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากำลังทำให้ความรักของเขาสูญเสียไป
สำนักงานครอบครัวภัทรเดช ข้อเสนอธุรกิจใหญ่ แสงไฟจากเพดานสูงสะท้อนบนโต๊ะประชุมยาว ภัทรเดชนั่งอยู่ตรงกลาง โต๊ะเต็มไปด้วยเอกสารและแผนงานสำคัญ ผู้ใหญ่ในครอบครัวมองเขาด้วยสายตาจริงจัง นี่คือโอกาสครั้งสำคัญของตระกูลเรา คุณพ่อภัทรเดชกล่าว เสียงเข้มชัด ภัทรเดชพยักหน้า ใบหน้าคร่ำครึแต่มั่นคง เขารู้ว่าการปฏิเสธข้อเสนอนี้อาจทำให้ชื่อเสียงและความสำเร็จของครอบครัวเสียหาย แต่ในใจเขาก็คิดถึงน้ำชาอยู่ตลอดเวลา น้ำชานั่งอยู่ในคาเฟ่ของพลอยครั้งนี้ เธอไม่ได้เศร้าเหมือนก่อน แต่จดบันทึกสิ่งที่ต้องทำเพื่อชีวิตตัวเอง ฉันต้องแข็งแรงขึ้น ต้องให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน เธอคิด พลอยพยักหน้าให้กำลังใจ คุณทำได้แน่นอน เราต้องรักตัวเองก่อนที่จะรักใครอื่น น้ำชาเริ่มวางแผนงานอดิเรกและกิจกรรมของตัวเอง เพื่อสร้างความสุขโดยไม่ขึ้นอยู่กับภัทรเดช ภัทรเดชกลับมาที่คฤหาสน์หลังประชุม เขายืนอยู่ในสวนส่วนตัว น้ำพุเล็กๆ และเสียงน้ำไหลคลายความตรึงเครียดเล็กน้อย เขาคิดถึงน้ำชา ความรักและความผูกพันทำให้ใจสั่น แต่เขารู้ว่าการเลือกข้อเสนอธุรกิจอาจทำให้ครอบครัวผิดหวัง เขาหลับตาลงสักครู่ก่อนตัดสินใจยุติกับหน้าที่ แม้ใจเต็มไปด้วยความสับสน น้ำชาโทรหาภัทรเดชเพื่อถามเรื่องเวลา แต่พระเอกตอบสั้นๆว่า คืนนี้ติดงาน คุยกันพรุ่งนี้นะ น้ำชาวางสาย พยักหน้าให้กับตัวเองในกระจก เธอเริ่มเข้าใจว่า เธอไม่สามารถรอความสนใจจากเขาได้ตลอดเวลา ทั้งคู่ต่างยึดติดกับสิ่งของคนละด้าน พระเอกกับหน้าที่ น้ำชากับความสุขของตัวเอง
แสงเย็นของพระอาทิตย์สาดลงบนสวนส่วนตัวของคฤหาสน์ น้ำพุเล็กๆ ส่งเสียงน้ำไหลเบาๆ ท่ามกลางต้นไม้และดอกไม้หลากสี น้ำชายืนอยู่ใกล้ระเบียง มองไปที่สวนอย่างเจ็บปวด แต่ตั้งใจ ภัทรเดช ฉันอยากพูดความรู้สึกของฉันให้คุณฟังจริงๆ น้ำชาเอ่ยเสียงสั่น ภัทรเดชเดินเข้ามา ใบหน้าซีดเคร่งขรึม ผมฟังคุณนะ เขาพูดน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงความกังวล น้ำชาหลับตา สูดลมหายใจลึกๆ ก่อนพูด ฉันรู้ว่าผู้ใหญ่และหน้าที่สำคัญกับคุณ แต่ฉันรู้สึกว่า ความรักของฉันถูกละเลย ฉันรอคอยรอยยิ้มและความสนใจจากคุณ แต่คุณกลับเอาเวลาไปให้กับงานและเรื่องอื่นซ้ำๆ น้ำชามองเขาตรงๆ น้ำตาเอ่อ ถ้าคุณยังไม่สามารถให้ความสำคัญกับความรักของเราได้ ฉันก็ไม่สามารถรอคุณได้อีกแล้ว ภัทรเดชก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย น้ำชา ผม ผมไม่ได้ตั้งใจให้คุณเจ็บ ผมแค่ แต่คำพูดของเขายังเต็มไปด้วยเหตุผลเรื่องหน้าที่และชื่อเสียงครอบครัว น้ำชาส่ายหน้า เธอเงียบไปชั่วครู่ก่อนหันหลัง ฉันเข้าใจแล้ว แต่ฉันต้องรักตัวเองก่อน สวนเงียบสงัด น้ำพุส่งเสียงน้ำไหลเบาๆ ภัทรเดชยืนมองน้ำชาเดินจากไป ใจเต็มไปด้วยความสับสนและความเสียใจ เขาเพิ่งตระหนักว่าความรักและความผูกพันที่เขามีอาจสูญเสียไป เพราะความยึดติดกับหน้าที่ น้ำชาก้าวออกจากสวนด้วยความมั่นใจ แม้ใจเจ็บปวด แต่เธอเลือกตัวเองก่อน
แสงไฟสลัวในห้องนั่งเล่น น้ำชานั่งอยู่บนโซฟา จ้องออกไปยังหน้าต่างที่เมืองส่องแสงระยิบระยับ มือถือวางอยู่ข้างๆ แต่ยังคงถือกระเป๋าเดินทางเล็กๆที่เตรียมไว้ พลอยนั่งข้างๆเธอเอ่ยเสียงเบา น้ำชา คุณแน่ใจใช่ไหมว่าต้องไป น้ำชาพยักหน้า ใบหน้ามั่นคงแม้ใจเจ็บ ฉันรักเขา แต่ฉันไม่สามารถอยู่กับใครที่ละเลยความรู้สึกของฉันซ้ำๆได้อีก พลอยจับมือเธอแน่น คุณทำถูกแล้วน้ำชา รักตัวเองก่อน ภัทรเดชอยู่ในสวนส่วนตัว ใบหน้าซีดเคร่งขรึม มือกำแก้วกาแฟแน่น โทรศัพท์สั่น ข้อความจากน้ำชา ฉันต้องไปพักสักพัก เพื่อคิดและให้ตัวเองมีความสุข ภัทรเดชอ่านแล้วหัวใจเต้นแรง น้ำชา อย่าทิ้งฉันไป เขาพูดเบาๆ แต่สายของเธอปิดไปแล้ว เขาเพิ่งตระหนักว่า ความรักและความผูกพันที่เขามี ถูกละเลยเพราะหน้าที่และชื่อเสียง น้ำชาเก็บกระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้าน พลอยยืนมองส่ง แสงไฟสลัวของถนนสะท้อนบนใบหน้าเธอ แม้ใจเจ็บปวด แต่การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกแข็งแรงขึ้น เธอเลือกตัวเองก่อน เลือกความสุขของตัวเองก่อนความรักที่ถูกละเลย ภัทรเดชกลับเข้าบ้าน เงียบสงัด ห้องนั่งเล่นเต็มไปด้วยแสงสลัว เขานั่งลงที่โซฟา มือยังคงกำแก้วกาแฟ ใจเต็มไปด้วยความเสียใจ
ฉันสูญเสียเธอไปแล้ว เพราะฉันยึดติดกับหน้าที่มากเกินไป เขาพูดกับตัวเอง คฤหาสน์หรูกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า น้ำชาไม่อยู่แล้ว และนี่คือบทเรียนครั้งใหญ่ของเขา
ค่ำคืนนี้คฤหาสน์ภัทรเดชเงียบเหงากว่าที่เคย เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นระยะเหมือนย้ำเตือนถึงความว่างเปล่าในใจชายหนุ่ม เขานั่งอยู่ในห้องทำงานเพียงลำพัง มองเอกสารงานเลี้ยงใหญ่ที่ครอบครัวเตรียมจัดขึ้นในสัปดาห์หน้า งานที่จะยิ่งเพิ่มชื่อเสียงและเกียรติยศให้ตระกูล แต่ในใจกลับว่างเปล่าไร้ค่า ภัทรเดชกำโทรศัพท์แน่น ก่อนจะกดส่งข้อความไปยังบิดามารดา ผมจะไม่เข้าร่วมงานเลี้ยง ไม่ใช่เพราะผมไม่รักครอบครัว แต่ผมไม่อยากสูญเสียคนที่ผมรักไปตลอดกาล เขายืนขึ้น สูดลมหายใจลึก ราวกับตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แล้วก้าวออกจากคฤหาสน์มุ่งหน้าไปหาหญิงสาวที่หัวใจเขาโหยหามาตลอด คาเฟ่ของพลอย ยามค่ำ บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยอวน น้ำชานั่งอยู่ตรงมุมร้าน สายตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอพยายามใช้รอยยิ้มกลบความเศร้า พลอยคอยนั่งข้างๆ ให้กำลังใจเงียบๆ เสียงกระกิ่งประตูดังขึ้น ประตูคาเฟ่ถูกผลักเปิดอย่างช้าๆ ร่างสูงสง่าของภัทรเดชก้าวเข้ามาในร้าน เขาไม่ได้เนียบเหมือนเคย สูทที่ใส่ยับเล็กน้อย เส้นผมไม่ถูกจัดเรียบอย่างสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ แววตาอ่อนโยนและจริงใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน น้ำชาหันไปมอง ก่อนรีบเบือนหน้า พยายามซ่อนความสั่นไหวในดวงตา เขาเดินตรงมาหาเธอ หยุดยืนตรงหน้าเธอ น้ำเสียงหนักแน่นแต่สั่นเล็กน้อย ฉันรู้ว่าฉันทำผิด ฉันห่วงชื่อเสียงจนลืมเธอ ลืมหัวใจเรา แต่ถ้าวันนี้ฉันไม่ตามเธอกลับมา ฉันจะเสียใจไปทั้งชีวิต น้ำชากำถ้วยกาแฟในมือแน่น เสียงแผ่วออกมา แล้ว ถ้าเธอเลือกฉัน ครอบครัวเธอจะยอมไหม ภัทรเดชคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ ทำให้ทั้งร้านเงียบกริบ ทุกสายตาหันมามอง แต่เขาไม่สนใจใครนอกจากเธอ ครั้งนี้ ฉันไม่เลือกครอบครัว ไม่เลือกชื่อเสียง แต่ฉันเลือกเธอ เพราะเธอคือชีวิตของฉัน มือหนาหยิบโทรศัพท์ออกมา เปิดให้เธอดูข้อความที่เพิ่งส่งไป ข้อความที่ปฏิเสธการเข้าร่วมงานเลี้ยงใหญ่ของตระกูล น้ำชาเบิกตากว้าง น้ำตาคลออย่างห้ามไม่อยู่ เธอสั่นเสียง เธอกำลังบอกว่า เธอเลือกฉันจริงๆใช่ไหม ภัทรเดชยิ้มบาง ดวงตาแดงก่ำ ใช่ ต่อให้โลกทั้งใบหันหลังให้ฉัน ฉันก็ยังเลือกเธอ น้ำชาน้ำตาไหลพราก ก่อนจะโถมตัวเข้าไปกอดเขาแน่น ราวกับหัวใจแตกสลายกำลังถูกร้อยเรียงขึ้นมาใหม่ อย่าทำให้ฉันต้องเจ็บอีกนะ เธอสะอื้นเบาๆ เขากระซิบตอบข้างหู สัญญา ฉันจะดูแลเธอตลอดไป
พลอยที่ยืนมองอยู่เงียบๆ แอบยิ้มโล่งใจ ก่อนหมุนตัวไปหลังเคาน์เตอร์ เพื่อปล่อยพื้นที่ให้เพื่อนรักทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน แสงไฟอุ่นจากคาเฟ่ส่องลงมาทาบร่างของทั้งสองที่กอดกันแน่น ราวกับโลกภายนอกหยุดหมุนไปในชั่วขณะ ค่ำคืนนั้นไม่ได้มีเพียงการคืนดี แต่ยังเป็นการเริ่มต้นใหม่ของความรักที่แท้จริง ภัทรเดชเรียนรู้แล้วว่า ชื่อเสียงไม่มีค่าใดเลย หากต้องแลกกับหัวใจของคนที่รักที่สุด และในอ้อมกอดนั้น น้ำชารู้ดีว่า ต่อจากนี้เธอจะไม่ต้องเดินลำพังอีกต่อไป